สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดต้มข่าไก่จ้า ต้มข่าไก่ ก็สิมีน่องไก่จ้า น่องไก่ บักเขือเทศ บักเขือเทศบ่มีบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า พริกสดสามสี บ่มีบ่ใส่ก็ได้จ้า ข่าจ้ะ ใส่ข่า ข่านี่ส่วนตัวสำคัญเลยจ้า ตัวสำคัญของเมนูนี้จ้า ใบมะกรูด ตะไคร้ ตะไคร้ รากผักชี รากผักชี รากผักชีบ่ค่อยมีจ้า ใส่ต้นใส่นำ อันนี้หอมแดงจ้า หอมแดงใส่ประมาณสี่หัวจ้า หัวน้อยหัวใหญ่ก็เฮาก็กะเบิ่งเอาเด้อจ้าเนาะ อันนี้ก็เห็ดนางรม เห็ดนางฟ้านางรมบ้านเฮานั่นล่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตมี มีขายทุกร้านจ้า เกือบทุกร้านว่าต่อไป แล้วก็ผักชีหรือว่าหอมป้อม แล้วก็กะทิสดจ้า ก็สิต้มน้ำ เออ ก็สิใส่น้ำ น้ำเย็นใส่หม้อธรรมดานี่ล่ะจ้า แล้วก็ใส่กะทิ ใส่เกือบครึ่งจ้า ใส่ประมาณเกือบครึ่งจ้ากะทิ ใส่กะทิผสมกับน้ำจ้า ให้มันอันนั้น แล้วก็ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ หอมแดงจ้าที่เฮาหั่นไว้นั่นล่ะ หอมแดงเฮากะเอาเด้อ ทุกอย่างเฮาทุกอย่างเฮากะจ้า กะเอา เฮามักอันใดแบบใดมันนั่นเฮาก็นั่น ถ้าเฮ็ดกับข้าวเป็นก็ ก็สินี่จ้า ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็ตามนี้ก็ได้จ้า เบิ่งตามนี้ล่ะ ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่น้ำบักขามเปียกจ้า ถ้าบ่มีน้ำบักขามเปียกก็ใส่ เอ ใส่อิหยังล่ะ บักขามเป็นขามหน่วยก็ได้เด้อจ้า ขามเป็นหน่วย ขามหน่วย คนเข้ากันแล้วจ้า รอให้เดือด รอน้ำเดือด รอน้ำเดือดแล้วก็ตักเอาไก่ใส่จ้ะ ไก่ ใส่น้ำพอประมาณเด้อจ้าเด้อ ถ้าใส่หลายมันสิท่วม สิเต็มหม้อ เราใส่กะประมาณเอา เพราะว่าน้ำในไก่ก็มี น้ำในไก่ก็มี ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ใส่เยอะมันจะเต็มหม้อค่ะ เพราะว่า เพราะว่าน้ำในไก่มันก็เยอะมี มันก็เยอะอยู่แล้ว ใส่ไก่จ้าตามที่เราต้องการ ครึ่งโลเป็นโลก็ว่ากันไปจ้ะ <laughs> ใส่ตามเฮามักจ้า กัดคนจักหน่อย รอให้เดือดแล้วก็ตักตอกตักฟองถิ่มจ้ะ ไก่ใส่แล้วก็คน คนให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ปิดฝารอให้เดือดแล้วก็ตักฟองถิ่มจ้ะ ตักฟองถิ่มแล้วก็รอให้เดือดอีกเที่ยจ้ะ ปิดฝารอให้เดือดแล้วก็ใส่เห็ดจ้ะ ใส่เห็ด เห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า ถ้าบ่มีก็ใส่เห็ดแชมปิญองก็ได้จ้ะ เห็ดแชมเปี้ยน แชมปิญอง ถ้าบ่มีแทนกันได้จ้ะ แทนกันได้เบิดซุเห็ดจ้ะ แชมปิญอง หรือว่าเห็ดป่า เห็ดไอ้ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งทางเมืองนอก หรือเห็ดผึ้งบ้านเราก็ใส่ได้ กับข้าวบ่ต้องตายตัวจ้ะ มีอันใดใส่อันนั้น ปรับเปลี่ยนได้จ้ะ ปรับเปลี่ยนสูตรได้ เอาตามที่เรามัก ก็คนๆจ้ะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ปิดฝา แต่ว่าข้อยก็เติมผงนัวหน่อยหนึ่ง <laughs> ลักเติมผงนัวไปหน่อยหนึ่ง พอเดือดแล้วก็พอคิดว่าเห็ดสุกแล้วก็เพิ่มน้ำปลาจ้ะ ซิมรสก่อนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าข้อยก็ใส่เกลือไปพร้อมลืมบอก ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งพร้อม ใส่รสดีพร้อมจ้ะ รสดีเกลือ แล้วก็ซิมเบิ่งรส ซิมรส ซิมเบิ่งรสก่อน มันออกเค็มหรือหวาน หรือจั่งใด เพราะว่าใส่หอมไปหลายแล้วจ้ะ ซิมถ้ามันโอเคเค็มเราก็เติมน้ำปลา ถ้าบ่พอดีอันใดก็เติมความเค็มไป เติมน้ำปลา เติมคนอร์ เติมน้ำตาลจ้ะ ใส่กับใส่พริกอบหรือพริกทอด แล้วก็ใส่ผักชีจ้ะ โรยหน้า ปิดไฟก่อนเด้อจ้ะ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อนจั่งใส่ผักหอมป้อม เพราะว่าความร้อนมันยังมีอยู่ ปิดไฟก่อนจ้ะ แล้วก็เติมหัวกะทิหรือว่ากะทิกล่องที่เหลือจ้ะ ใส่เบิดเลยจ้ะ เพื่อมันสิได้เป็น original ต้มข่าไก่อีหลี <laughs> มันต้องใส่กะทิหลายๆ เติมกะทิเยอะๆเลยนะคะ นี่คือต้มข่าไก่ค่ะ ต้มข่าไก่มันต้องมี มันต้องมีกะทิ <laughs> น้ำกะทิ จ้าก็ปิดไฟใส่น้ำกะทิ กะทิจั่งบ่แตกมันจ้ะ ก็คนๆเข้ากัน คนเข้ากันก็พอประมาณแล้วก็ตักเสิร์ฟได้จ้า ตักเสิร์ฟได้เป็นจั่งใดจ้า เป็นตาแซ่บบ่ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้าเด้อ มักก็กดไลค์ให้แหน่เด้อ กดแชร์ให้นำเด้อจ้าเด้อ เป็นตาแซ่บบ่จ้า หน้าตารสชาติ หน้าตารสชาติก็โอเคจ้า แซ่บอยู่ ซิมคนซิม <laughs> เป็นไดจ้า ตาแซ่บบ่น้อ ช่วยคอมเมนต์แหน่เด้อ